สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อยายทับทิมนะคะมื้อนี้ยายทับทิมอีสานไอ้ยายทับทิมพาเพลินค่ะมื้อนี้สิมาพาหาเก็บเห็ดค่ะ
เอ้
เห็ดปวกเห็ดปวก
ย ไปไง
มาเบิ่งเด้ออู้
มันจูมัน
ตายมาเบิ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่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 งค่ะ
จะวางกันไปแห้ง
อู้มาเบิ่งมาเบิ่งอีพี่มากับป้าค่ะ
แต่ว่า เอาแต่ว่ามึงไทยไปไหนมึงตีคนที่มาดิคนที่รู้ว่ายุ่งสีบุญอยู่ได้ล่ะ
โอ้ ตายตายตาย ยกผู้หลายอายุยกให้หัวแรงแรงผู้ละค่ะอู้ยค่ะ
จะบอกจะบอกว่ายุ่งไหนนั่นแหละจะบอกเพื่อน
ติด อยู่ใสอยู่ใสค่ะเนี่ยอู้ยกำลังออกค่ะกำลังออกมาค่ะมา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 ปฏิภาณเก็บเห็ดค่ะเห็ดปวกค่ะเห็ดปวก
พี่ไอ้ด้วย
ป้าดมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งใส่กันพี่น้องพี่น้องยายยายสูเอ้ยพี่ตุ๊กตาเอ้ยมื้อนี้ยายจะเที่ยมมากลับมาบ้านแล้วอู้ยสุดกลับมาบ้านอยู่บ้านมาเก็บเห็ดปวก
นี่เศร้าเศร้าได้แล้วเที่ยง เศร้าเศร้าท้ายเจ็บจะไปเหยียบมันนะจับไปเหยียบมัน
ขนาดที่นี่ เดี๋ยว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 สิบักสิบักสิบัง
เอาไปแล้ว เฮ้ยเอาแล้วแล้วแล้ว
ว้ายสิบัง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 ไอ้บังไอ้บัง
โอ้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณจากทีแม่นั่งกันนี่เด้อ
มาเบิ้งมาเบิ้ง มาเบิ้งเจ้าที่เจ้าทางไม่เท่าไรนี่เด้อค่ะ
จะบอกเพิ่นเด้อว่ายุคไหนนั่งแรงอ่ะ
เออบอกแล้วออกไปแล้วแต่ว่ามันไม่ออกไปนี่หรอกมันออกไปหาหมูหรอกโอ้ยไม่
ดูลงไปหน่อยกูเบิ้งให้เด้อ
เมียตัวเมียตัวมาใจจะทิมผ้าเพื่อนมาผ้าเบิ้งทีเนี้ยมาเก็บเห็ดอ่ะตอนนี้กันเด้อใจจะทิมเก็บเห็ดกันเด้อแล้วกดไลค์กดแชร์เนี่ยป้าตันทิปหน้าใจจะทิมเตี๋ยวไม่เบิ้งค่ะมามาเบิ้งค่ะมาเบิ้งมาเบิ้งมามาเบิ้งค่ะอ่ะตอนนี้กันเด้อค่ะ
ดูดูลงไปหน่อยกูเบิ้งเนี่ย นี่คนว่าควายกันด้วย
ตอนนี้เลยค่ะเมื่อรุ่นกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์เนี่ยใจจะทิมที่ผ้ามาเบิ้งค่ะหวัดดีค่ะเอาเห็ดกันนะคะโอ้ยเห็ดพี่น้องเห็ดมาเบิ้งเห็ดพี่น้องเอาไว้ให้เราไว้หันก็ได้โอ้ยแม่นเบิดเลยตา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 ยป้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกันเห็ดพี่น้องเห็ดมาเบิ้งเห็ดพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ้งมาเบิ้งเห็ด
มู่นั่นบ่หลาย
โอ้ยหมูนี่
บ่หลายเด้อโอ้ยคุณนา
เอามึงจะออกโอ้ยมึงจะไม่โอ้ยโอ้ยพอแล้วโอ้ยจะได้เห็นไหมขนาด
โอ้ย
เอาเอาเจ้าของเจ้าคือเบ้าใส่มาใส่
กูบอกมาได้คุณกูกูมีไอ้
เอาคือเบ้ามา
ผมบอกเดี๋ยวไปของหู
เอาถุงนี่เดี๋ยวเอาเอาถุงเนี่ยถุงเนี่ย
นะ
ถุงไผ่เนี่ย
เอากูก็เป็นลมเนี่ย
เขาจะเฝ้าเป็น
โอ้ยตายตายตายโกยโกย
บังกาบังบังมูนี่นะมูนี่มูนี่มูนี่โอ้ยบังมูนี่
เจ็บนั่นเลย
เอาเก็บมันเก็บมัน
เจ็บนะ เจ็บมันเป็นละมีดเอาเอาโอ้ยเอาเบิ้ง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 
ว้าว
เบิ้ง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 
พี่น้องพี่น้องมาเบิ้งเลยค่ะพี่น้องมาเบิ้งเห็ดว้ามาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง
ขึ้นแดง เนี่ยขั้นปีกดอกขาเป็นดีได้เนี่ยอดนั่นว่าอะไรเหนียวจ้ะเนี่ยจริงอ่ะเขาฝันจ้ะเดี๋ยว
มือบ่ออก มาเบิ้งพี่น้องผู้ใด
นะ มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งเด้อค่ะมาเบิ้งเด้อค่ะ
หมูเอ้ยนางเอ้ยทางเกาหลีมาเบิ้งเด้อมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งจะแต่ทีมผ้าเก็บเห็ด
เอา เอาเอา เอา
โอ้ยผู้ใดผู้ใดผู้ใดเอ้าผู้ใด
โอ้ย
ผู้ใดมาเบิ้งโอ้ยโอ้ยผมเห็ดผมเห็ด
เฮ้ย
อ้าว
อืมเก็บอยู่นี่ผู้นั้น
มาเด้อมาเด้อค่ะจะตัดทิมค่ะเห็ดเพอเพิ่น
ผู้นั้นเป็นรักเฮ็ดกูเด้อเมื่อกูเจียกแม่มันอยู่ จะรักของผู้ขาเด้อผู้ขาหาผู้หายาก
ตาตาตาตรงนี้
อ่ะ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 
นี่
ว้าย
โอ้ยกำลังเกิดอะไรไปไงไง
มาเบิ่งนะคะ
มาเบิ่งมาเบิ่งกดไลค์กดแชร์นี้เลยค่ะ
เนาะเนาะ
จะตัดทิมภาพเพื่อนค่ะ
ดอกน้อยหน่อยไม่ก็ตาม
เดี๋ยวมือรุ่นจะไปหาเห็ดต่อไข่ค่ะ เห็ดต่อไข่ดอกมันง่ายสิ สิไทยไม่เบิ่งนะคะ
โอ้แต่แต่
ลงยูทูบค่ะ
ฮ่าฮ่า
อืม
ฮ่า
ตาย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 
ไปไป
อ่ะเอาว่างอีกคน ไปจากป้าก็นะค่ะแล้วค่อยพอกัน
ไป
ฮ่าฮ่า
หาตรงนั้นเบิดไป
บ๊ายบายค่ะ
อย่ามองนะ